เพื่อนเคยเจอปัญหาไหมครับเวลาที่ให้อาหารลูกไก่นะครับเมื่ออาหารลูกไก่หรือว่าไก่ใหญ่เนี่ยเวลาให้แล้วเนี่ย ลูกไก่หรือว่าไก่ใหญ่เนี่ยทำให้อาหารที่เราให้เนี่ยเสียหายนะครับเสียหายคือเราให้ไปเงี้ยอัตราความเสียหายบางที 20-30% เลยนะครับเขี่ยทิ้งนะครับเรี่ยราดไปหรือว่าสกปรกจนกินไม่ได้นะครับเคยเป็นไหมครับ นะครับผมคนหนึ่งนะครับที่เป็นนะครับเป็นแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็มาดูว่าเรื่องของที่ให้อาหารต่างๆเนี่ยมันมีอะไรไหมพอดูแล้วปรากฏว่านะครับผมมันมีบางอย่างที่เขาทำเอาไว้อะก็คือให้มัน ตื้นเกินไปมันยังมีปัญหาลูกเพราะฉะนั้นก็คือมันทำให้เศษอาหารมันหล่นมันเสียหายนะครับผม <coughs> คราวนี้ผมก็เลยแก้ปัญหานะครับผมก็เลยทำที่ให้อาหารลูกไก่หรือว่าไก่ใหญ่แทนขึ้นมาเองนะครับผมก็ใครอยากรู้นะครับผมก็ลองกดติดตามดูนะครับผมและดูไปให้จบนะครับผมมันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมเพราะว่าความสูญเสียเรื่องของอาหารเนี่ยคือถ้าเป็นศูนย์เลยก็คือเราสามารถที่จะให้อาหารลูกไก่แล้วก็คือเปอร์เซ็นต์ความประโยชน์ของมันนะครับผม 100% เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
มีทางเลยนะครับ มันจะเอาหัวเข้าไปนะครับแล้วก็กินอาหารนะครับ
ผมก็เลย ทำไอ้เจ้าตัวนี้ออกมานะครับลองใช้แล้วแหละนะครับตัวรุ่นแรกๆนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับมันไม่เสียหายมาดูกันนะครับผมตัวนี้นะครับออกแบบมาก็คือตรงนี้ มันจะช่องลึกประมาณหนึ่งนะครับประมาณ นะครับประมาณ4เซนนะครับความสูงนะครับ4เซนของร่องเพราะฉะนั้นลูกไก่เนี่ยคือเขาจะ เอาหัวเข้ามาแล้วก็กินได้นะครับฐานตรงนี้นะครับฐานตรงนี้เราจะมีหนุนไม้อีกทีหนึ่งนะครับหนุนไม้อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้ลูกไก่เขายืนในระยะที่สูงพอแล้วเขาก็จะเอาหัวเข้าไปแล้วก็เพื่อได้กินอาหารนะครับการคุ้ยเขี่ยของเขาเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะทำให้เศษอาหารหล่นออกมาได้นะครับผมแต่ตัวแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเล็กถ้าเกิดตัวเล็กมากเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปได้ นะครับมันเข้าไปได้แต่มันก็คุ้ยเขี่ยอะไรไม่ได้มากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือสบายใจได้แต่เจ้าพวกตัวใหญ่ที่มีกำลังไม่มีสิทธิ์เข้าไปนะครับเพราะว่ามันมีคานตัวนี้ บีบเอาไว้อยู่เขาจะเข้าได้เฉพาะหัวแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือจะ ป้องกันไม่ให้เขาเข้าไปข้างในแล้วก็ไปคุ้ยเขี่ยซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของหัวอาหารนะครับผมอาหารเนี่ยเราจะให้ทางด้านบนนะครับเราจะเทเข้าด้านบนนะครับมันก็จะลงไปข้างล่างนะครับผมตามช่องเนี่ยมันจะมีรูเนื่องจากว่าอันนี้คือแผ่นโพลีนะครับจะมีช่องนะพอเราปิดอย่างเงี้ยเพราะนั่นก็คือเราเทอาหารมันก็จะลงไป ตามจุดต่างๆพวกนี้นะครับผมทำให้นะครับการให้อาหารลูกไก่เนี่ยอาหารเราจะอยู่ครบทั้งหมดเราจะมีประโยชน์ประมาณ 100% เต็มนะครับผมอันนี้คือไม่มีการเสียหายเลยนะครับ ไม่มีนะครับอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้ลองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับถึงได้ทำเป็นคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆก็ลองดูนะครับผมแล้วก็ใช้เศษไม้นะครับผมเนี่ยครับเศษไม้
เขี่ยไม้ตัดนะครับ อันนี้8เซนนะครับช่องนี้8เซนจะพอดีนะครับ8เซนแล้วก็เอาตัวนี้เป็นพื้นนะครับ เพราะมันจะได้แข็งนะครับ อันนี้คือแผ่นโพลีนะครับแข็ง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้ไม้อัดก็ได้เลือกวัสดุอย่างอื่นใช้ไม้อัด แล้วจากนั้นเราก็ใช้ตัว <coughs> นี่ครับฟิวเจอร์บอร์ดนะครับฟิวเจอร์บอร์ดปิดพื้นนะครับ ปิดพื้นนะครับ ตะปูตีปิดพื้นนะครับ นี่พื้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นวัสดุอะไรก็ได้ แต่ว่ารูปทรงให้เป็นประมาณนี้ครับ คือลูกไก่เนี่ยเขาจะเอาหัวเข้าไปได้เฉยๆแค่นั้นเอง ฐานตัวนี้นะครับแนะนำให้ประมาณสัก4เซนหรือเพื่อนๆจะลดลงมาหน่อยก็คือ3เซนก็ได้นะครับ ช่องตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำก็ลองเลือกเอาตามขนาดของลูกไก่ของเรานะครับ เพราะว่าเราบางทีเราลองแล้วว่าช่องประมาณนี้นะครับ ประมาณ3เซนเนี่ย3เซนเนี่ยปรากฏว่าลูกไก่เข้าไปได้เงี้ยเราก็ขยับให้มันเล็กลงมา หรือถ้าเกิดเราไม่ขยับนะครับผมเราก็อาจจะหาอะไรมาพาด ก็คือมาตีทับอีกทีหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องรื้อนะครับ เราตีทับอีกทีหนึ่งหรือฟิวเจอร์บอร์ดมาใส่ นะครับ ให้มันแคบลงไปอีกนะครับ ให้ลูกไก่เอาเฉพาะหัวเข้าไปได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม นี่นะครับ มันก็จะทำให้การที่เราเลี้ยงไก่นะครับเราก็ประหยัดค่าหัวอาหารไปด้วยนะครับผมเราก็ต้องคิดให้มันรอบคอบนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขาอย่างเดียวนะครับเราก็วางแผนด้วยนะครับ วางแผนด้วยลองออกแบบดู อันนี้ชัวร์แน่นอนครับผมไม่เสียหายแน่นอนครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจตู้ฟักไข่นะครับตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มก็จะมีขนาดตั้งแต่นะครับมีตั้งแต่ขนาด50 ฟอง 80 ฟอง 150 ฟอง แล้วก็ 250 ฟองนะครับทั้งหมดนะครับไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับผมถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมการันตีแล้วว่าฟักดีแน่นอนครับผม